สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณยายอาจ
กะน้องกระตัง ชาแนล
ค่ะ พูดดังๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยิน
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆคนมาพบกับบ้านเกษตรไร้สาร
สาร
โดยที่เราจะเอาอะไรมาแนะนำคะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แส
แส
ง
งอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือช่วยในการบำรุงรากใบนะคะ และดูต้น
ใช่ค่ะ
บำรุงต้นไม้ของเราไม่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือว่าอะไรต่างๆนะคะเป็นรวมกระทั่งดินและก็การเพาะเมล็ดนะคะเราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้เป็นตัวช่วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ แสง
ปลอดภัยทั้งคนใช้นะคะ แล้วก็ไร้สารเคมีนะคะ ตกค้าง น้องการ์ตูนคะ ตอนนี้เราก็จะจะมาทำอะไรเอ่ย เราได้ทำการปลูกผักไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปลูกผักไว้ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูผักก่อนนะคะ
อันนี้คือผักบุ้ง
อ่า ผักบุ้งที่เราได้ทำการทดลองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาบำรุงมันด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ และอันนู้นเป็นอะไรคะ watercress
วอเตอร์เคส
ตอนนี้อากาศมันร้อนนะคะ เราก็ watercress ของเรามันก็จะตายง่าย เราก็เลยจะต้องขยายพันธุ์ไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะต้องมี
ใช่
อ่า ที่ตัวป้องกันเวลาที่เราจะขยายพันธุ์อะไรนะคะ เราก็จะต้อง มีหลังคากันแดดนะคะ เพราะว่าการที่เราขยายพันธุ์ใหม่ๆนี่นะคะ มันจะทำให้ต้นไม้ของเรา อ่า ยังไม่มีราก มันก็อาจจะตายง่าย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราได้ลงชำไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะน้องการ์ตูน
ใช่ค่ะหนึ่งสัปดาห์
เราก็จะมาบำรุง วันนี้เป็นวันที่เจ็ด เราก็จะบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
เจ็ด แสง
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเตรียมน้ำมาแล้วนะคะ หนึ่งบัวนะคะ แล้วเราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
จุลินทรีย์แสง
บำรุงเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ น้องการ์ตูนเปิดฝาเท เราจะใช้นะคะ น้ำหนึ่งกานี้ประมาณสามลิตรนะคะ เราก็จะเทลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณสามช้อนนะคะ สามช้อน อ่ะ น้องการ์ตูนปิด ปิดนะคะ ปิดแล้วก็ เขย่าคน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 นะคะ คนคนลงไป อ่ะ เอาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ อันนี้ อ่ะ อันนี้เราก็คนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ โรยแล้วเราก็จะให้น้องการ์ตูนนะคะ นำไปรด อ่ะ น้องการ์ตูน
ไอเมียวะ
อืม น้องการ์ตูนนะคะ ก็จะลดลงไปที่ต้นไม้ใช่ไหมคะ ของเรา อ้าว เพื่อช่วยในการเร่งรากนะคะ เพราะมันหนึ่งครบหนึ่งสัปดาห์แล้วที่เราจะต้องมาบำรุงกันนะคะ ให้อาหารมันนะคะ จุลินทรีย์ยังจะช่วยให้ดินนะคะ ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ทำให้การดูดซับอาหารไปใช้นะคะ อ่า ดีขึ้น อันนี้เราเหลือนะคะ เราก็จะลดลงไปที่ต้น อันนี้เป็นต้นไม้นะคะ น้องการ์ตูนก็จะเป็นคนที่ชอบทำสวนนะคะ ก็จะรดต้นไม้ หลังจากที่เราได้รดต้นไม้ลงไปวันนี้หนึ่งสัปดาห์นะคะ เราจะมาติดตามผลกันใหม่นะคะ โอเค น้องการ์ตูน อันนี้เราได้ขยายพันธุ์มาหนึ่งสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในสัปดาห์
ค่ะ วันนี้เรามาลาท่านผู้ชมกันเลยนะคะ และเราจะมาติดตามกันนะคะ ในตอนต่อไปนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์เราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่เราได้ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วนะคะ แล้วเราจะดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์เราจะมาติดตามกันนะคะ วันนี้นะคะเราคุณยายอัดนะคะ และก็น้องการ์ตูนนะคะ เราก็จะลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เราจะมาอ่าอัปเดต อี พี ต่อไปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าต้นไม้ที่เราได้บำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์สังเคราะห์แสงเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณยายอัดและน้องการ์ตูนนะคะ เพื่อได้ทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนได้ชมนะคะ วันนี้เรามาสวัสดีทุกคนพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ